เอานะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมนะครับ ก็มีนะครับ ถามเข้ามานะครับว่าอยากจะให้นะครับแอดมินนะครับ จัดทัพนะครับ วิธีจัดทัพนะครับในระดับนะครับ ผวจนะครับ ก็เกือบที่จะปลุกตื่นแล้วนะครับ ก็นะครับสลับทัพนะครับที่จะจัดในตอนนี้ก็ถือว่านะครับ แต่ละคนนะครับต้องมีขุมกำลังนิดหน่อยแล้วนะครับ เพื่อในการจัดนะครับหนึ่งนะครับอ่ะต้องให้ดูกันนะครับ กำลังที่จะต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีนะครับจัดไม่ได้นะครับ อย่างน้อยต้องมีนะครับหนึ่งนะครับ ตัวตำนานนะครับ อันนี้นะครับแอดมินมีทุกตัวนะครับ อันนี้ ไม่มีปัญหานะครับ อย่างที่สองนะครับ มันจะเป็นตัวทั่วไปนะครับ ตัวทั่วไปนะครับ ถ้าในตำแหน่งอยู่ประมาณนี้นะครับขุนพลก็น่าจะมีนะครับ300หา400ตัวแล้วนะครับ อันนี้แอดมินนะครับมีเกือบทุกตัวนะครับ ก็มันจะจัดง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับคือ ขุนพลนะครับเป็นขุนพลธีมนะครับ อันนี้ก็ จะต้องมีนะครับ อย่างน้อยนะครับมี 6 ตัวนะครับ <coughs> แบบนี้นะครับ อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้มีนะครับ3 5นะครับ ก็มีเกือบทุกตัวแล้วนะครับ มี 8 ตัวนะครับ อันนี้แอดมินสามารถจัดทัพได้สบายๆนะครับ นี้นะครับก็ ถ้าเป็นพวกอาวุธพวกอันตัวแบบเก่าๆอะไรแบบพวกนี้นะครับ ก็หาคืนได้นะครับ อันนี้ เรื่องอาวุธนี่ยังไม่ต้องพูดนะครับ อันนี้นะครับ ไม่ค่อยพูดนะครับ เดี๋ยวไว้ทีหลังนะครับ มันก็สำคัญและใช้ได้นะครับ คือหนึ่งนะครับต้องมีขุนพลนะก่อน แบบที่แอดมีนะครับ มี 500 กว่าตัวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเล่นมานานนะครับ มีเยอะนะครับ ก็ต้องมีนะครับ แต่ว่าของแอดนะครับตัวจะเป็นนะครับ ตัวเป็นแบบสีแดงๆ อันนี้ขั้นปลุกตื่นนะครับ มันจะเก่งกว่าหน่อยนะครับ แล้ว มาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้นะครับก็จะแนะนำหน่อยนะครับ ต้องมีเทพนะครับ เทพเจ้านะครับ แบบไหนก็ได้นะครับ มีแบบไหนก็ได้นะครับ ขอเพียงแค่ รูปนะครับ รูปเต็มนะครับ มี 4 แบบนะครับ 4 แบบเต็มนะครับ มันก็คือ ใช้งานได้ มี 2 เต็มก็ใช้ได้นะครับ ถ้าขาดไปนะครับ มันจะใช้งานไม่ได้นะอันนี้ ต้องจำเป็นจะต้องมีนะครับ อันนี้นะครับ มี 2 ยัง 2 นะครับ มันใช้ไม่ได้ อันนี้ตัวยังใช้ไม่ได้นะครับ สามารถใช้เทพ 2 หรือว่าเป็นเทพ 4 ได้นะครับ อันนี้นะครับถ้ามีเยอะมันก็จะใช้ง่าย สามารถคอมโบเทพต่อเทพได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องมาดูด้วย นี่นะครับ ก็ในระดับนี้นะครับ มันจะเป็นจุดที่ ต้องการที่จะ ทำการนะครับอัปเกรดมาในตำแหน่งที่แอดมินอยู่นะครับ ก็คือนะครับปศุสัตว์นะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ ในขั้นปลุกตื่นมันจะอยู่ประมาณนี้แต่ว่าของแอด สูงหมดนะครับ อันนี้ แทบจะไม่ได้ใช้งานมากนะครับ แต่ก็ อัพไว้นะครับ เต็มที่นะครับ อันนี้นะครับตัวตำนานนะครับ ถ้าเรามีนะครับ แรกๆนะครับ ขอแนะนำก่อนนะครับ เป็นลิปโป้นะครับ ถ้าใครขึ้นมาใหม่นะครับ มันจะส่วนมากจะเป็นลิปโป้นะครับ เพราะว่าตัวใช้ง่ายดีนะครับ ดูเงื่อนไขนะครับดู ให้ดูเงื่อนไขตำนานนะครับ ไม่ใช่ ตัวตำนานมันจะมีเงื่อนไขให้นะครับ เงื่อนไขทะลุนะครับ บวก1บวก2บวก3นะครับ สูงสุดนะครับ ต่อให้บวก5ไปนะครับ ก็ระดับนี้นะครับ ยังไซส์ได้แค่บวก3นะครับ บวก4บวก5นะครับจำเป็นนะครับก็คือนะครับ ต้องนะครับ ถ้าจะบวก4บวก5ต้องปลุกตื่นนะครับ มันจะใช้งานได้ทั้งหมด ถ้าบวก1นะครับ ดูง่ายๆนะครับ มีเงื่อนไขถ้าเงื่อนไขมันใช้งานง่ายก็คือมันใช้เริ่มแรกได้ อันนี้นะครับเงื่อนไขนะครับลิปโป้นะครับ ถ้าได้รับ damage นะครับ จะได้นะครับสถานะหินแข็งนะครับทำให้ตัวเองนะครับรักษาตัวเองได้มันฟื้นฟูไปได้นะครับ คือมันใช้ได้บวก1มันใช้ได้งานได้ดีเลยนะครับ เริ่มแรกก็ถือว่าเป็นตัวโกงเลยนะครับ ถ้าทะลุบวก2นะครับ เมื่อสูญเสียนะครับ สถานะบวกใดๆนะครับ จะลบ1ดาบนะครับ1ดาบที่อยู่บนหัวนะครับทำ damage 100%นะครับใส่ศัตรู3นายนะครับ แล้วก็ ล้าง buff บวกของเขานะครับ ในกรณีที่เราจะชาร์จดาบนะครับ ต้องโจมตีทั่วไปแม่นยำนะครับคือง่ายมากนะครับ เริ่มแรกมันจะเก่งเลยนะครับ แล้วเราจะจัดทัพยังไงนะครับกรณีนะครับ ลิปโป้นะครับ ที่มีนะครับ อันนี้ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเป็นลิปโป้ ต้องการนะครับ ยืนนะครับ เอาแบบไหนนะครับ ถ้ากรณีนะครับ ต้องการนะครับ นักดาบพเนจรนะครับ จะเป็นเก่งรอบด้านนะครับ ในกรณีที่เรามีเทพ เก่งรอบด้านนะครับเราก็ต้องมานะครับ เลือกตรงนี้นะครับ เก่งรอบด้านนะครับ จะเป็นนักดาบพเนจรนะครับ มันจะมีเงื่อนไขมาให้ อันนี้นะครับ ถ้าเรามีเทพแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นการจัดตามตัวตำนานหลักแล้วก็จะมีเทพนะครับ ถ้า มันจะมีมานะครับ ลิปโป้ใช้ได้เยอะนะครับ นี่นะครับที่จริงเทพนี้นะครับใช้งานได้เยอะดีนะครับ เริ่มเข้าไปไว้แล้วนะครับ ตัวที่จะใช้ได้นะมีลิปโป้กับแหล่งจูล่งนะครับ ซุนเกียนจิวท่ายนะครับ พวกนี้นะครับส่วนมากสายกายภาพนะครับใช้งานได้หมดนะครับ คือเงื่อนไขมันใช้ง่ายนะครับ ถ้ามีตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับ ตรงธีมนี้นะครับ นี่นะครับธีมนี้ใช้งานได้อันนี้นะครับ จะมีตัวนี้ให้ด้วยนะครับ ธีมมีเหมือนรูปเป็นม้านะครับ เหมือนคนขี่ม้านะครับ อันนี้นะครับเอาระดับนี้ไปใช้งานได้ แต่มี 6 ตัวนะครับ จะเป็นการดีมาก แต่ก็ส่วนมากนะครับ จะไม่ใช้กันนะครับ เพราะว่าอีกธีมนี้มันจะไปกับ เทพลำนำนะครับ มัน มีเทพหนึ่งนะครับ มันมาเก่าแก่มากเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้ก็ นี่นะครับ เป็นนะครับ ล่อจิตล่อใจนะครับ อันนี้นะครับ นี่คือของเทพนี้โดยเฉพาะนะครับ ถ้าหาได้เราก็เอามาใช้ได้ มันจะเก่งนะครับ อันนี้นะครับในกรณีนี้นะครับ ก็ได้มานะเก่งรอบด้านนะครับ เก่งรอบด้านเรามาดูเงื่อนไขนะครับ เมื่อพันธมิตรนะครับ นักดาบพเนจรนะครับโจมตีทั่วไปแล้วคลินะครับ จะฟื้นฟูกำลังทหารที่สูญเสียไป 50% นะครับ แล้วก็มีโอกาส 25 นะครับทำให้ศัตรูติดมึนนะครับ อันนี้นะครับก็เงื่อนไขง่ายมาก แต่ว่า ต้องทำได้นะครับ คือมันจะตีติดคลิได้นะครับ ดูนักดาบเลยนะครับ นักดาบพเนจรนะครับ มีอะไรนะครับที่จะติดคลินะครับ มันให้มาเลยนะครับ โจมตีทั่วไปนะครับ มีโอกาสคลินะครับ 45% นะครับ 45% อันนี้นะไม่ใช่คลินะครับยังไม่มีนะครับ ถ้ามีมาคลิก็จะดีนะครับ แต่ว่าทำไม่ได้เราก็มาดูเงื่อนไขอื่นนะครับ อะไรให้ได้ อันนี้ เสริมอะไรมันให้ไม่ได้นะครับ มันมีคุณสมบัติบางตัวมัน คุณสมบัติแบบตัวพิเศษมันจะพอให้ได้นะครับ อันนี้ก็ พอใส่ได้ก็ใส่ไปนะครับ ถ้ามันมีคุณสมบัติให้ก็เอานะครับ อันนี้นะครับ ถ้าแบบ นี่นะครับ ถ้าจะเอานะครับแบบสายคลินะครับ มันจะมีมาให้นะครับ damage คลินะครับ เป็นทองนะครับ ไม้จะเป็นนะครับ damage ต่อเนื่องมีต้านทานนะครับ ออก skill คลิจะเป็นไฟนะครับ เนี่ยเขาให้มานะครับ เป็นทองนะครับ ทองก็ได้นะครับเอาไปแบบทองนะครับ จึงมีคุณสมบัติตรงนี้ให้นะครับ ถ้ามีโจมตีคลิก็เอามาใส่ได้ เดี๋ยวคลิกให้ดูนะครับ อันนี้นะครับใส่อัตโนมัตินะครับ ไม่ได้จัดไว้มากนะครับ อันนี้ก็ พูดไปมันก็จะเยอะนะครับ เกือบ10 นาทีเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวอยู่ประมาณนี้นะ เราต้องดูด้วยนะครับ เขาให้นะครับ critical มาเท่าไหร่นะครับ มันต้องเป็นนะครับโจมตี critical นะครับ โจมตีทั่วไปอย่าง 45 นะครับ โอกาสที่จะโจมตีติดคลิก็จะดีนะครับ แล้วเราจะจัดยังไงนะครับ การจัดทัพนะครับ ล้างไปนะครับ ถ้ามีริปเปิลนะครับ ริปเปิลตัวยืนครับ กำเหลงไปได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับไปด้วยกันได้นะครับเอาไปแบบครบ6ตัวก็ยังได้นะครับ ซุนเกียนได้นะครับ อันนี้แบบจัดนะครับจิวท่ายก็ใช้งานได้นะครับ หลายตัวนะครับเราก็เลือกนะครับเป็นสายกายภาพสายตีติดคลินะครับ กวนอูนะครับ ไปได้นะครับ แล้วนะครับเลือกตัวนะครับที่มันจะสามารถ ไปด้วยกัน เอา ม้าเฉียวนะครับ นี่นะครับ ก็ติดตรงนี้นะมันไม่ใช่แสงแห่งพุทธนะครับแต่มันติดได้นะครับอันนี้นะครับ ก็จะมาแบบเทพนี้เลยนะครับ ถ้ามาเราก็ ในตอนนี้นะครับดูนะครับประเภทนะ ต้องดู ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ทุกตัวมันยังไม่เหมือนกันนะครับเราต้องมาแก้นะครับ ต้องเป็นนักดาบพเนจรนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นนักดาบพเนจรแล้วนะครับ คนนี้เป็นลบต่อเนื่องนะครับต้องเป็นนักดาบก่อนนะครับ อันนี้กวนอูไม่มีนะครับแต่เอามาได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เอามันเป็นสายโจมตีกายนะครับที่จริงเอาเจ้าตัวฮิวมาก็ได้นะครับ อันนี้นะครับไม่ได้มีนะครับแต่เอามาด้วยนะครับ แต่ที่ผมมีนะครับคือมันเป็นแบบนี้นะครับคือจัดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ง่ายมากนะครับ คือจัดนะครับตัวเน้นตัวท็อปแล้วก็ไปนะครับ ขอ reset นะครับ คลิปยาวนะครับ ขออภัยด้วยไม่ตัดนะครับ ก็อันนี้นะครับในระดับปลุกตื่นแต่ว่าเห็นเทพนะครับ มันก็เวลานะครับสู้กันก็จะโจมตีกันหนักหน่อยนะครับนี่ ถ้านี่นะครับขอเพียงแค่คลินะครับนี่ครับมีโอกาสคู่ต่อสู้มึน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 นะครับติดไปนะครับนี่ครับ คลิแล้วนะครับ ตีนะครับคลินะครับ คลินะครับนี่นะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับมันคลิมันอะไรเราก็นี่นะครับฮิวเราก็นี่นะครับฮิวมึนฮิวมึนนะครับ มันก็จะประมาณนี้อันนี้กรณีนี้นะครับ หมดไปแล้วนะครับกรณีที่2นะครับ ใช้งานได้อยู่นะครับ แบบนี้นะครับไม่มีอะไรก็ขอล้างหน่อยนะครับ ตัวนะครับ คุณสมบัตินะครับการคัดนะครับอันนี้ก็คือ เป็นแบบจัดในกรณีนะครับ ขุนพลมันเป็นเอาแบบธีมนะครับ นี่นะครับคือไม่ได้มีอะไรมาก จับมาเลยนะครับนี่นะครับ จัดยังไงนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ตัวไหนนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ ว่าตัวไหนกายภาพตัวไหนเป็นสายเวทนะครับ ดูจากการแต่งตัวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเกาะแม่ทัพแบบนี้นะครับ เกาะแม่ทัพแบบนี้ที่ยิงมันต้องมายืนตรงนี้นะครับ เอาตัวกายภาพนะครับ ไปยืนข้างหน้าตัวเวทยืนหลังนะครับ เพราะว่าเลือดน้อยทุกอย่างมันน้อยแต่ damage แรงมีโอกาสได้โจมตีนะเอาประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากได้นะครับ มีตัวไหนเป็นตัว heal แล้วก็ จัดการไปนะครับ อันนี้ก็ จะเซตอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เทพถ้าเรามีนะครับเราก็ใส่ถ้าไม่มีแล้วก็ แล้วไปนะครับ นี่นะครับค่ายกลมีก็ใส่นะครับ ไม่มีเราก็ ผ่านไปนะครับ อันนี้นะครับกรณีนี้ผมไม่ได้ติดนะครับ ก็คือนะครับ ใช้งานแบบประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ ใช้ได้นะครับเทพนะครับ แบบ กรณีนะครับขบวน7นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ไม่ได้ จัดเทพจัดอะไรนะมันไม่มีเทพแต่ว่ามันใช้งานได้นะครับ จัดนะครับจัดนะครับทับ7นะครับ ทับ7แบบนี้สู้กันได้นะกรณีนะครับ คือแบบเราเอาตัวนะครับที่เป็นตัวตีมมาสู้กันเลยนะครับ ตีนะครับก็มีผลแพ้ชนะนะครับนี่ครับมีผลแล้วนะครับนี่ครับเริ่มแล้วนะครับ จะมีนะครับ เป็นง้าวนะครับ เหมือนง้าวกีดนภานะครับ ขึ้นบนหัวแล้วก็เริ่มแล้วนะครับนี่ครับ เข้าเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมีนะครับ อาวุธมา support หน่อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้มันก็จะสู้กันแบบนี้นะครับ แล้วมัน เป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ต้องมาดูด้วยนะครับ เวลาตีมลง6ตัวนะครับ มีคุณสมบัตินะครับ นี่นะครับ แค่ฝืนนะครับ ลง6ตัวนะครับ มีคุณสมบัติแบบนี้นะครับ หลังจากนะครับ ที่นะครับศัตรูได้ใช้นะครับ skill ทั่วไปมีโอกาส 40% ที่จะฟื้นฟูอะไรพันธมิตรไปนะครับ อันนี้จะเป็นเงื่อนไขนะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขเราใช้ skill ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขเราก็ออก skill ไม่ได้ คืออันนี้เป็นแบบจัดทัพนะครับ แล้วนะครับ ส่วนมากในระดับนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้นะครับ แบบจัดแบบตัว top แบบนี้นะครับ เอาตัวผมใช้นะครับอาริโปยืนหน้า แล้วก็ เลือกนะครับว่าตัวไหนไปกับริโป้ได้ อันนี้เราก็จัดไปแบบทับง่ายๆนะครับ แบบนี้เราก็จะมีนะครับตัวเทพมาช่วยนะครับในการ support ทำให้ใช้งานง่ายนะครับ แต่ที่ผมมีนะมันเป็นระดับปลุกตื่นนะครับ มันจะแข็งหน่อย แต่ว่าในระดับที่ต่ำกว่าผมนิดหน่อยก็คือมันใช้แบบประมาณนี้นะครับ เท่าที่ เจอมานะครับ แล้วก็ใส่ของใส่อะไรนะครับ ให้มันสูงสุดนะครับ ถ้าแบบเราจัดแล้วนะครับ ส่วนมากผมก็ไม่จัดเท่าไหร่นะครับ แต่ ตัวนะครับเทพที่จะเอาไปใช้ผมมีเซตไว้หมดแล้วนะครับ เราก็ แค่เลือกนะครับว่าจะเอาทัพไหนไปใช้แบบไหนนะครับ อันนี้ก็คือ จัดแบบมีเทพนะครับ มีเทพแล้วตัวหลักนะครับ เป็นตัวยืนนะครับ แล้วก็ตัวอื่นมา support ถ้าแบบนี้นะครับ มันจะเป็นนะครับ จัดตามขุนพลธีมนะครับ ส่วนมากในระดับนี้นะครับ มันจำเป็นนะครับ จะต้องใช้นะครับ ส่วนมากจะเป็น เอามันคือง่าย ๆนะครับ มันจะมีตัวตำนานมาไว้แบกทีมแล้วนะครับ เราก็เซตมาไว้นะครับ ริปโป้จัดไปในทีมหนึ่งแล้วนะครับ ก็ตัวอื่นนะครับ มันถ้าเรามีเราอัพนะครับ ประมาณบวก3แล้วนะครับ เราก็เลือกด้วยนะครับว่า ตัวไหนมันใช้ได้นะครับ ไต้เกี้ยวไหมนะครับ ไต้เกี้ยวก็ถ้า ได้รับปั๊บบวกมันก็ไปง่ายนะครับ อันนี้ จัดแบบนี้นะครับ แต่ในกรณีที่มันมีตัวพิเศษแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นอีกแบบครับ ตัวนี้ก็ ไปยืนคู่ combo กันเอานะครับ อันนี้มันจะมี combo ต่างหากนะครับ แต่ว่าบางคนไม่มีเราก็เลยไม่พูด คือมันไม่ได้มีอะไรมากนะครับในการจัดนะครับ มันก็จัดทัพ แล้วตัวนะครับ ประมาณตัวพวกนี้ใช้ได้ไหม มันที่เป็นตัวส้มปกตินะครับ แบบนี้นะครับที่มีนะครับมีเยอะนะครับ มันพอใช้ได้ แต่มันยังไม่ดีพอนะครับ ถ้าบางตัวนะครับ บางตัวแบบ เราต้องการใช้งานกรณีเทพแบบนี้นะครับ แบบตัวอื่นนะครับ ตัวอะไรเราก็พอไปใช้เราก็ไปได้ มันมีตัวน้อยนะครับ แบบนี้นะครับ จะจัดนะครับ แบบเอาตัวเท่าที่เรามันมีได้นะครับ เราก็เอาไปเปลี่ยนนะครับ ประเภทอาหารแล้วก็มาลงด้วยกันนะครับ มันก็จะมีโอกาสนะครับ ออก skill เทพนี้ง่าย ถ้ามันช่วยกัน combo นะครับ มันก็จะออกง่ายนะครับ มันจะ ที่จริงมันก็ไม่มีอะไรนะครับที่ เป็นการแบบจัดนะครับ เพราะว่าในระดับนี้นะครับ มันก็ สู้กันมันแก้กันด้วยแท็กติกนะครับ ถ้ามีเทพนะครับมีอะไรนะครับ ที่คู่ต่อสู้เขาใช้มาเราก็แก้ได้ เราก็แก้นะครับ ถ้าแก้ไม่ได้นะครับ บางทีก็ต้องยอม บางทีก็สามารถเจรจาได้ ก็พูดคุยกันนะครับ คือถ้าพูดคุยกันได้ เราขอเราอะไรได้ก็ถือว่าได้ ถ้า สู้ไม่ได้จริง ๆ ก็ยอมนะครับ ปล่อยเขาโจมตีบ้านไปแล้วก็จบนะครับ เริ่มใหม่นะครับ พยายามนะครับไปกับเพื่อนหรือว่าไปกับ ประเทศนะครับ เพราะว่าเราจะมีโอกาสนะครับที่จะแข็งแกร่งมากกว่านะครับ แล้วก็มีการจัดระบบจัดอะไรนะครับ ใครจะลงแมปใครจะทำอะไรนะครับ ใครจะผนวก ก็เลือกกันเอานะครับ อันนี้ก็จะมาพูดอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดทัพนะครับ วิธีการจัดนะครับ ที่ตัวแอดมินนะครับ จัดก็จะจัดอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะคลิปยาวนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ